สารจากมาตุภูมิ แต่ก่อนนั้นคนเฮา อยู่แดนนิพพาน เป็นบ้านเดิมของเฮา ตั้งแต่เดิมคาเขา แม่องค์ธรรมพา ย้ายลงมาโลกต่ำ หกหมื่นปีเที่ยงแท้ จนลืมบ้านหลังเก่า ดวงวิญญาณของเรานั้น รวมกันแต่ครั้งก่อนมี เก้าพันหกร้อย ล้าน เที่ยงแท้จำไว้อย่าลืม ให้ลูกคืน เมื่อห่องแดนนิพพาน บ้านเก่าได้ยินเสียงแม่เอิ้น เชิญเจ้าให้ตื่นนอน โลกแห่งนับมือฮอน ให้นอนตื่นสาเด้อ แม่นี้เฮโฮน ทุกห่วงบุตรตาน้อย แม่นี้อดกั้น คืนวันน้ำตา หลั่งไหลคะนิงลูกอ่อนน้อย ยาน ตายค้างแก่ภัย ยานลูกหมุดมอดเมียน มรณาตเป็นผี แม่จึงเวทนาทุกข์ สู่วันแลงเช้า ให้ลูกหวนคืนค่ำ ค้ำคะนิงของแม่แน่เด้อ